กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมแล้ววันนี้อยู่กับผมนะฮะ CHONGGRAM เหมือนเดิม และวันนี้นะฮะผมคุณก็อยู่ในช่วงของ reaction ไม่ใช่ reaction ดิสัตว์ รีวิวดาวานะ ซึ่ง ReViewไรว้านะฮะผมเราทำ อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะฮะ เพราะไม่ได้ทำนานชิบหายวันนี้นะฮะเป็นเลิกงามยามดีจริงๆนะทุกคนนะที่เราจะได้มาเปิดสิ่งสิ่งนี้ทุกคนซึ่งเป็นเป็นสิ่งที่ผมแบบว่า ตื้นตันใจว่ะเป็นสิ่งที่ผมแบบว่ารอมานานมากทุกคน <laughs> ซึ่งมันมาแล้วในที่สุดมันก็มาได้สิหลังจากที่ผมได้บ่นไปทาง <laughs> หลังจากที่ผมได้ไปบ่นไปหาใครหลายๆคนนะไม่ว่าจะเป็นพี่เพชรภูพี่กาสกาล่าพี่คือผมบ่นมาหมดแล้ว <laughs> ว่าไอ้เหี้ยเมื่อไหร่สิ่งเนี้ยแม่งจะมาสักที <laughs> อะไรอย่างเงี้ยฮะวันนี้มันก็มาแล้วครับทุกคนมันก็คือ <laughs> มันก็คือซีดี WarotaPeople นั่นเอง ในที่สุดมันก็มาสักทีกันทุกคนนะเพราะว่าคือนึกถึงใจกูสิกูดูคนอื่นเปิดแผ่นซีดีทุกคนไม่ว่าจะเป็นพี่การเอ่อมีแล้วก็มีน้องคนหนึ่งจำชื่อไม่ได้ <laughs> แต่เขาไปดูอยู่เอ่อพี่โดไอ้คือแบบไม่ได้กันหมดแล้ว <laughs> ทำไมกูยังไม่ได้วะแล้วแล้วนึกถึงตอนที่ผมดูดิผมผมนั่งดูแบบจะร้องไห้ทุกคนคือแบบเหี้ยเมื่อไหร่กูจะได้วะนี่คือสิ่งที่คิดในใจมาเนิ่นนานมากๆที่หลายๆคนนั้นได้ลงคลิปเอ่อ WarotaPeople เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งผมเนี่ยน่าสงสารมากๆก็คือเพิ่งมา <laughs> นะฮะทุกคนวันนี้มันก็มาแล้วทุกคนมันอยู่ในมือผมแล้วนะฮะผมซึ่งนะฮะผมได้สั่งซื้อไปสองแผ่นด้วยกันนะฮะแต่ว่าบัตร Two Shot ผมมีทั้งหมดสี่ใบนะครับผมระหว่างที่เราแกะนะเราจะพูดว่าผมจะไปถ่ายใครบ้างในงาน Two Shot ที่จะมาถึงนะฮะโดยที่แบบว่ายังไม่รู้กำหนดเหมือนกันว่าเมื่อไหร่นะครับผมก็บัตร Two Shot ที่ผมซื้อมานะมีทั้งหมดสี่ใบก็มีวิวนะครับผมมีคันนิ้งเจดาและก็โยเกิร์ตครับผมอ่า ซึ่งสิ่งสิ่งนั้นที่ล้ำค่านะฮะก็คือเจ้านี่นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาบีบเล่นกันอะไรของมึงเนี่ยเยี่ยม <laughs> วันนี้เราจะมาเปิดเจ้านี้กันเออซึ่งผมขอรีวิวแบบสักนิดนึงแล้วกันนะฮะเพราะว่าเป็นช่วงรีวิวอะไรวะเนาะแต่คนอื่นก็อาจจะรีวิวหมดแล้วแหละนะครับผมซึ่งโหถือว่าทำดีมากเลยนะดูดิสวยมากทุกคนเออคือวับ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 ซึ่งผมชอบสไตล์อย่างนี้อยู่แล้วนะแล้วมาเทียบกับอันเก่านะครับผมอ่าตรงนี้มันจะเป็นแบบความเห็นความแตกต่างนะนี่คือกระดาษนะครับผมอันนี้คือพลาสติกเลยนะฮะแล้วก็ทำเป็นแบบวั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 บอย่างเงี้ยคือแบบผมชอบมากเลยอะทุกคนมาหูมีกล่องแกะด้วยเป็นกล่องเป็นกล่องอย่างดีทุกคนนะโอ้โหโอ้โหกลิ่นความใหม่ ว้าว เมื่อแกะกล่องนี้ออกมานะผมหน้าตาของมันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ อ่า เหมือนว่าเป็นเป็นปกนะครับผมเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ อ่ารูปภาพอ๋อนี่แผ่นซีดี อืมอุ้ยแผ่นซีดีสวยมากครับทุกคน คือแบบเออเนี่ยมันสไตล์ WarotaPeople เลยนะ คือแบบมันจะเป็นสีโครมอะฮะ เออ ซึ่งดีมากๆนะผมผมชอบ อันนี้มีทั้งซีดีนะฮะ และ ดี วี ดี เลยนะครับผม แล้วก็จะมีนี่ ก็คือเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะ อ๋อตกใจ แล้วนี้ฮะ เหมือนจะเป็นแบบจากรีวิวนะ ผมว่าน่าจะเป็นแบบพวกหนังสือเกมอะฮะทุกคนเป็นขอผมขอดูก่อน อ๋อ มันจะเป็นแบบ อ๋อ โอเค มันจะเป็นเอ่อหนังสือคล้ายแบบหนังสือการ์ตูนอนิเมะอะไรอย่างเงี้ยฮะ อ่า แต่ว่านี้เป็นแบบฉบับของ BNK โฟร์ตี้เอท กันเนาะ อ่า โอเคโหนี่สวยมากครับ เฮ้ย ถือว่าทำดีมากเลยนะ ทั้งปกอะไรอย่างงี้ปกคือแบบสไตล์ WarotaPeople เลยนะฮะ อ่า โอเค มาถึง photobook กันบ้างนะทุกคน อ่าวิบ ไอ้สัตว์ แป๊บนึงนะเอารูปไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วอีกหนึ่งที่ไหนวะ เห็นหมดได้ข่าวมันมีสองอันนะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยสะดุ้งนึกว่า jump scare ทุกคนนี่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 อีกหนึ่งอีกนี่อ่า เก็บไว้ ไอ้ห่าเดี๋ยวลั่นเหมือนเมื่อกี้นี่ซึ่งหน้าปกนะฮะ เปิดมาก็จะเป็นแบบสไตล์สีดำอย่างนี้เลยนะฮะ ซึ่งผมเปิดมาปุ๊บก็เจอ photo set นะฮะ ซึ่งผมก็ตกใจ ตกใจมากๆเมื่อกี้นี้สะดุ้ง โอ้ว้าว สวยสีสวยนะ ซึ่งผมชอบสีแบบนี้อยู่แล้ว เป็นแบบสไตล์พาสเทลนะฮะ พาสเทลสีฟ้า สีชมพูนะฮะผมเรืองแสงนิดๆนะ สไตล์วาโรตะนะครับผมบูสวยมากเลยทุกคน ว้าว นี่ใครอ่ะ พี่มินมิน ใช่ปะวะ ใช่แหละ <laughs> แล้วก็อันนี้อันนี้ ซี จี เอ็ม ครับ อันนี้น่าจะเป็นนิชานะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดก็ ทานโทษ <laughs> ใช่ปะวะ นิชาใช่ปะถูกปะอ่าถูก โอ้ย ผมบอกแล้วผมความจำดี มีเนื้อร้องด้วยนะฮะ นี่น้องมิวนะทุกคน นี่อันนี้พี่ปันนะฮะ ว้าว ถึงมากถึงมาก อ่า ประมาณนี้ อุ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ โอ้ อุ้ยสวยมาก โอ้ center ดูดูหน้าพี่จีดิ เลท่อนะฮะ เลท่อ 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 โอเค ประมาณนี้ฮะทุกคนนะตามปกตินะฮะ ก็คือมีเนื้อพงเนื้อเพลงนะฮะผมรูปภาพนะครับ อะไรประมาณนี้นะ ซึ่งสวยมากครับ มาถึงจุดที่แบบว่าเมื่อกี้นี้กูเปิดแล้วก็เห็นแล้ว <laughs> นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวมาเปิดทีละอันนะฮะผมแผ่นแรกครับผม เอาสองนี้ออกก่อน มาทุกคน มาดูพร้อมกัน สาม สอง <laughs> หนึ่งอุ้ยเหี้ยไม่เห็นอะไรเลย ใครอะ อ้าว เอ่อ พี่คามิน <laughs> ลืมลืม <laughs> พี่คามินนะผมอ่ะเยโดเยโดเอาอ่ะอ่ะต่อไปครับ อันนี้ อุ้ย ยังไม่เห็น อันนี้คือ เออเขาเรียกว่า ผมไม่แน่ใจอ่ะ อุ้ยข้างหลัง มีข้างหลังด้วยครับทุกคน สาม สอง ปึ้ง เฮ้ยปริมะ เอาว่ะนี่ฮะอันนี้คืออันนี้ผมไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้ผมไม่แน่ใจถ้าใครรู้เม้นด้วยนะฮะซึ่งผมไม่ได้หาข้อมูลจริงๆนะฮะไม่คิดว่ามันจะมาวันนี้นะครับผมมันวิบวับวิบวับมากเลยอะแล้วก็แมวครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าข้างหลังเนี่ยแต่ละอันมันเหมือนกันหรือเปล่าหรือถ้าเหมือนกันก็ก็อาจจะให้เข้ากับธีมของเพลงวารุตะก็คือเป็นมนุษย์ต่างดาวจากดาวแมวอะไรประมาณนี้ครับอ่ามาแผ่นที่สองครับทุกคนมาดูซิว่าได้ของใครนะฮะ ฮาดา เอาอันนี้ก่อนเอาแบบ photo set ก่อนนะ สามสองหนึ่ง ใครเอ่ยใครเอ่ยในในกล้องน่าจะเห็นกันแล้วนะฮะทุกคนสามสองพลิกมา เฮ้ยพี่วีเฮ้ยชุดนี้เฮ้ยไม่เคยเห็นใครเปิดแล้วได้ได้ชุดนี้นะเฮ้ยเอาว่ะพี่วีฮะทุกคนมาอีกแผ่นหนึ่งครับขอดูข้างหลังก่อนได้ปะเออยังเห็นข้างหลังเฮ้ยไม่เหมือนกันทุกคนข้างหลังไม่เหมือนกันเอาว่ะเอาว่ะมาห้า สี่ สามสอง ใครอะไม่เห็นเลยเนี่ยสามสองปึ๊บ เฮ้ยพี่นิว <laughs> อุ้ยอาปากค้างไปหนึ่งทีครับทุกคนพี่นิวครับเฮ้ยเอาว่ะนานๆทีจะเปิดได้พี่นิว <laughs> เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะอ่ะเดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังนะฮะก็ผมที่ผมได้นะก็จะมีอ่าพี่คันนี้เอ้ยไม่ใช่คันนี้ <laughs> คันนี้อะไรอะเอ่อพี่อ่าคามิเอ้ยคามินเออพี่คามินนะฮะผมอ่าแบบนี้เป็นเป็นชุดเซมบัสึนะฮะผมแล้วก็เป็นพี่วีนะชุด เอ็ม วี นะครับผมอ่าแล้วก็เจ้านี่ครับผมเราได้สองอันนะฮะก็คือปาริมะนะฮะผมแล้วก็พี่นิวเอออ่านี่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 โอเคถือว่าไม่เกลือนะก็โอเคโอเคเลยอะนะฮะ มีได้พี่นิวก็โอเคแล้วอะเอาจริงๆนะครับผมประมาณนี้ครับทุกคนโอ้โหเฮ้ยตื่นเต้นนะเพราะว่าไม่ได้เปิดอะไรอย่างเงี้ยแบบมานานมากแล้วคือผมอะเลิก เลิกเปิดนะครับผมก็คือตอนช่วงเนี่ยนะฮะจาบาจานะครับผมไม่ได้เปิดบ้างมานานมากนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมทุกคนสำหรับคลิปนี้นะฮะใครชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมและใครอยากให้ผมเปิดนะฮะแบบนี้อีกก็ลองคอมเมนต์มาได้ฮะแล้วก็ถ้าอยากให้มันมีอีกก็เดี๋ยวจะทำให้นะครับผมมานะครับผมช่วงนี้ก็โควิดระบาดเนาะเราพวกเราก็แบบเออมันอาจจะมี feeling ที่แบบว่าเอ้ยคิดถึงอีเวนต์อะไรอย่างงี้ฮะซึ่งผมก็หนึ่งในนั้นที่เป็น feeling อย่างนั้นนะฮะก็คือแบบว่าอยากอยากให้ถึงอีเวนต์เร็วๆเมื่อไหร่จะจัดอีเวนต์สักทีอะไรประมาณนั้นนะฮะก็ถ้าอยากให้เอ่ออีเวนต์จัดเร็วๆนะฮะทุกคนอยากให้ความร่วมมือก็คืออยู่บ้านนะครับผมกักตัวนะฮะเพื่อจะได้ลดการระบาดของโควิดให้ลดลงนะฮะทุกคนอ่าเวลาไปห้างงี้ก็พกเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยเพื่อจะได้แบบว่าเวลาซื้อของปุ๊บเสร็จปุ๊บก็ฉีดเลยนะฮะอ่าก็ใครชอบอย่าลืมไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมแล้วก็ถ้าเออมีอีเวนต์แล้วเรามาเจอกันได้นะฮะซึ่งโอ้โหผมคิดถึงอีเวนต์มากเลยเอาจริงผมก็เลยอาจจะแบบเอาคลิปเก่าที่ผมแบบเออไม่ได้ตัดลงอ่ะเอาเดี๋ยวเอามาลงเอออะไรประมาณนั้นให้ทุกคนแบบว่าหายคิดถึงอีเวนต์นิดนึงนะครับผมนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับชุดนี้อ่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนดีครับ คุ้ม คุ้มแล้ว บอกเลยคุ้มแล้ว